ค่อยๆมานะพี่เจ้า ซ้าย พอละ
ครับ
ชื่อรถทะเบียน แบงค์ห้าร้อยหนึ่ง
เออมันงานรับจ็อบพิเศษพี่
ญาติเขาอยู่จังหวัดเลยเนี่ยก็เพิ่งเดินทางมาเนาะ ก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับเนาะ
ตีก็เป็นไม้หน้าสามได้อยู่ครับเนาะ
อืมไม่น่าสาม
ก็ต่อมาทางขึ้นไปชั้นสอง
อ๋อ แล้วอันนี้คนคนนี้มันโดนจับยาเสพติดเหรอครับ
อันนี้บโดน
แล้วอันนี้
บโดนไอ้ปูโดน ไอ้ปูมีข้อมูล
อันนี้กับบมีประวัติอาชญากรรม
มันมี
คือช่วย
เช็คเช็ค บี ดี ซี แล้วมันมีเป็นคนเร่ร่อนภายในจร
ช่วย
เพิ่งมาอยู่เชียงใหม่ประมาณเดือนมิถุนายน
เพื่อนฆ่า ช่วยเพื่อนฆ่าบ่ได้ก็ครับ
น่าจะเป็นอันเนื่องจากนอนห้องเดียวกัน
อ๋อ
ปรับทุกข์กันเนาะ
อ๋อ